สวัสดีครับพบกับช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ทุ่งสมอนะครับผมกาญจนบุรีนะครับ มาเปลี่ยนประตูนะครับผมของเก่าเป็นประตูยืดนะครับ หรือออกมาใส่ประตูกระจกนะครับ สวยๆนะครับผมเป็นอลูมิเนียมสีชานะครับ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับกระจกเขียวห้ามิลนะครับ
เลือกติดตัวนะ
ตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนสองตายสองนะครับผมเป็นประตูบานเลื่อนสองตายสองสูงสองเมตรสิบนะครับกว้างสามเมตรแปดสิบนะครับ ผมคิดไปชุดละเก้าพันนะครับผม มันได้ฟรีนะครับผมมีแถมกุญแจ อย่างดีนะครับกุญแจชินโยนะครับ พร้อมมือจับสแตนเลสนะครับผม ติดกระจกไม่นานนะครับหรือประตูยืดนานกว่าติดกระจกครับผม ทำใส่ได้ป่ะ อ้าว ตอนนี้ง่ายแล้วโล่งแล้วช่างซันบอกนะกว่าจะเสร็จว่า ครับผมจะมีสองชุดนะครับประตูบานเลื่อนสอง ตายสองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตู ประตูบานสวิงนะครับผม บานสวิงบานคู่นะครับพร้อมลูกฟักด้านข้างนะครับผม คือจับนี่เจ้าของบ้านอยากได้เป็นแนวขวางนี้นะครับ ต้องมาเชื่อมเองครับผม ถังอาร์กอนกับตู้เชื่อมสแตนเลสนะเอามาเชื่อมเอง ทำได้ครับผมเจ้าของบ้านอยากได้แบบไหนผมทำให้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจชินโยเหมือนกันนะครับ ด้านในนะครับ นี่ฮะกุญแจชินโย ประตูบานสวิงบานคู่นะครับผม สูงสองเมตรสี่สิบนะครับ กว้างสามเมตรนะครับ ตัวประตูนี่จะ สูงสุดเลยนะไม่มีช่อง แสงด้านบนนะครับ ประตูจะบ้าจะกว้าง บานละเก้าสิบห้าเซนนะครับสองบาน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับ เหล็กดัดประตูม้วนนะครับงานกระจกบานเปลือยบานเฟี้ยมนะครับประตูสแตนเลสนะครับราวกันตก ราวบันไดประตูรีโมทนะครับสอบถามราคาได้นะครับผม วันนี้ผมมาฝากไว้ด้วยนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ